เกมนี้เล่นเป็นตัวคิงนั่นเองนะครับยังไงก็ยังเป็นสายวิ่งที่ดีเดี๋ยวผมรอเขามาก่อนนะโอเคเขาบินละผมบินตามโอ้เว้ย <laughs> อันนี้พลาดเองเดี๋ยวขอธงคืนขอธงคืนไม่ทัน อันนี้ไม่มีอะไรพลาดเองปล่อยไก่ โอเคเอาใหม่เดี๋ยวการเล่นคิงหลักๆนะครับก็คือไปที่ธงของศัตรูเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นหลักเลยนะ อันนี้เดี๋ยวรอให้เขาตีล้มไปเลยเนาะครับ โอเค ตีไวเหมือนกันเนี่ยแม่ใหญ่ วึบโอเคไปเลยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนมาเติมหลังแล้วไปดึงธงได้เลย โอเคเขาเล่นกันอยู่ปล่อยเลยครับ โซโลมาไหมไม่มาโอเคฮะธงนี้ได้เสร็จเดี๋ยวไปธงบีบอยต่อเลยนะครับตอนแรกไม่น่าพลาดเลยวะ แต่บินไปหน้าบ้านตัวเองก็ได้นะไปเอาเลือดด้วยเหรอ ธงนี้มันได้ไปแล้วไงโอเคเดี๋ยวบินไปหน้าบ้านเลยนะครับ ปึ๊บ อ้าวโดนไม่ใหญ่ตายด้วย ฮะธงเสร็จไปเอาบีบอยต่อเลยนะครับ วึบโอเค ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะครับเราไม่ต้องตีก็ได้เฮ้ยไอ้นี่มันไวแปลกๆป่ะวะ ใช่ป่ะ มันไวแปลกๆป่ะเห็นไหม อ้าวเฮ้ยพลาด อุ้ยเมื่อกี้ไม่น่าช่วยโซโลตีเอ้ยช่วยฟรีตีเลย เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมแม่ใหญ่คนนั้นอะตีไวผิดปกติ เห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนมากนะ เอาใหม่เดี๋ยวเลือกคิงน่าจะโปรเพิ่มไอ้นี่ป่ะเพิ่มความเร็วนิดๆหน่อยๆอ่ะแบบเอ๊ะอ่ะแบบเอ๊ะอ่ะเอ๊ะใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดึงธงก่อนนะครับเดี๋ยวผมบินไปหน้าบ้านเลยนะหน้าบ้านไม่ได้เพราะมีคนเดี๋ยวไปธงดีด็อกแทนนะครับ นั่นไงโดนพอดี วึบ โอ้โห สองตัวไม่ไหวอะ โอเคโซโลมาไปดึงธงเลยนะครับเมื่อกี้ดันโดนสายฟ้า แล้วเดี๋ยวไปธงหน้าบ้านเขาต่อนะเนี่ยจากที่เล่นเลยครับคิงจะเล่น เฮ้ย มันโดน damage แล้วเหรอวะ โดนมั้ง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน ยังมีโอกาสชนะนะครับยังมีโอกาสอยู่เดี๋ยวไปธง D dog หรือไม่ก็ธง E นะครับไปเอาธงเลยนะ อันนี้ถือว่าเล่นเป็นให้ดูนะครับว่าสไตล์ผมเป็นคิงจะเป็นแบบประมาณนี้นะ โอ้เจอบุ๊กนี่ไม่ต้องเล่นเลยนะ โอเคบินไปเลย ปึ๊บ อยู่ที่ธงหน้าบ้าน ทันปะวะโซโลมาช่วยตีพอดีโอเครอด โดนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นิดเดียว โอ้โห ลุ้นเพื่อนไม่ทัน จบเลย ก็รอบนี้เล่นเป็นตัวคิงกันบ้างนะครับก็ต้องคุยกันตามตรงนะว่ายังไงมันก็ยังเป็นสายวิ่งที่ ยังไงอ่ะดึงธงแรกได้ดีสุดนะครับแต่อย่างที่เห็นนะไอ้ธงแรกก็จริงแต่ว่าในส่วนของณแพทปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายตัวที่ skill ได้ไกลมากอย่างเมื่อกี้ที่เห็นใช่ไหมมีแชงค์มียามาโตะหรือว่าจะเป็นแม่ใหญ่แปลงร่างปุ๊บแล้วก็ช็อตเลยหรือจะเป็นนามิหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกตัวมันสามารถกันคิงได้เยอะนะครับขอแค่มีสถานะตัวไหนก็ได้ถือว่ากันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเผื่อคนเทียบว่าแล้วอย่างคิงกับไคโดเนี่ย ตัวไหนดีกว่าส่วนตัวผมยอมรับว่าให้ไคโดนะเหตุผลเพราะว่าในส่วนของคิงเนี่ยมันจะบอกว่าไม่ดีมันก็ไม่ใช่หรอกแต่ประเด็นคือหลังจากที่คิงไม่มี skill 2แล้วอะมันค่อนข้างเล่นลำบากเพราะว่า damage มันไม่ได้แบบ รุนแรงเหมือนตัวไคโดอะแล้วตีธรรมดามันก็สู้ไม่ได้ด้วยชัดเจนนะครับแต่ถามว่าถึกไหมอันนี้ถึกอันนี้ยอมรับว่าถึกนะครับสำหรับตัวคิงนะถ้าเวล100ก่อนแล้วก็ใส่เกาะ4อะไรนะเกาะ4ตี4เลือด1อะไรเงี้ยโฉบก็แรงถึกก็ถึกนะครับแล้วก็เลือดมีติดนิดหน่อยพอเนาะส่วนข้อดีของมันหลักๆก็ไม่มีหรอกหลักๆมันแค่ไอ้ skill 2นี่แหละส่วน skill 1ก็ฆ่าคนได้บ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่คือเตะคนออกแล้วดึงดีกว่าถือว่าเป็นตัวพลิกเกมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับอันดับต่อมาเดี๋ยวคุยในส่วนของเหรียญกันบ้างนะส่วนเหรียญคำแนะนำเดียวเลยของตัวคิงก็คือเหรียญนี้นะครับเหตุผลเพราะว่ามันย่นที่ skill 2เป็นหลักเนี่ยธงศัตรูก็ย่นใช่ไหมแล้วก็ดึงธงได้ก็ เพิ่มเด้งเลือดแล้วมีในส่วนของดึงธงไวแน่นอนว่าตัวคิงอ่ะไปดึงคนเดียวอยู่แล้วดังนั้นไม่มีใครช่วย นะครับเนี่ยแหละเลยเป็นเส้นเหรียญที่ดีส่วนเหตุผลที่ดีอีกอย่างเนี่ยมันจะได้ในส่วนของ อันนี้ครับมนุษย์เงือกเพราะว่าหลังเราตายเกิดใหม่เนี่ยจะเพิ่มความเร็วถึง14วินาทีโดยทันทีอันเนี้ยไวเลยนะครับหลังจากนั้นก็ skill 2ไปต่ออะไรก็ว่ากันไปแต่ยังไงก็เซตนี้เป็นเซตที่ดีสุดนะครับเผื่อมีคนถามว่าเซตอื่นได้ไหมก็จะเป็นอันนี้ก็ได้ครับเห็นป่ะอยู่ธงเราก็ได้คืออยู่ธงศัตรูมันย่นอยู่แล้วใช่ป่ะพอดึงเสร็จปุ๊บมันก็เป็นธงเราแล้วไงก็ย่นอยู่ดีหมายความว่า 30% ทุกๆที่อยู่ในธงเลยธงเขาธงเราย่นหมดย่นตลอด 30% ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ช่วยได้เยอะนะครับและดึงธงเสร็จก็ย่นในส่วนของ skill 2เพิ่มไปอีก นะครับ เนี่ยอะไรเงี้ยเห็นป่ะคือส่วนตัวก็ยังมองว่าเป็นสายวิ่งที่ดีนะถ้านับสีแดงเนี่ยผมว่ายังไงก็ดีที่สุดแล้วยังไม่มีตัวไหนสู้ได้นะครับอนาคตค่อยว่ากันสำหรับตัวคิงถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะเล่นนะมีติด ID ไว้ไม่ผิดพลาด